สวัสดีครับ นิสิตยินดีต้อนรับกลับสู่ Playlist สอน Python เพื่อการประมวลผลข้อมูล Remote Sensing นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงใน code ศูนย์ศูนย์สี่ Vector ตรงนี้นะครับ นิสิตสามารถดาวน์โหลดโค้ด Data แล้วก็ PowerPoint เนี่ยใต้คลิปได้นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเวกเตอร์นะครับทำไมต้องพูดถึงเวกเตอร์ เดี๋ยวเปิดดูก่อนปุ๊บ เวกเตอร์ของเราเนี่ยนะครับ เราจะเอามาใช้ในส่วนของ Remote Sensing ยังไง ก็คือเราจะนำมาสกัดค่านะครับ ผมขอเปิด คิว จี เอส ไว้นะ ทีนี้เรามีภาพของเราอยู่นะครับ ซึ่งเป็น Sentinel สอง ได้เตรียมไว้ข้างนอกแล้วก็ตัดนะครับ ดังที่เอามาใช้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ใช้สอน ทีนี้เราต้องการจะจำแนกสิ่งปกคลุมดินนะโดยใช้ Machine Learning นะ Naive Bayes เราใช้ Naive Bayes เนี่ย แล้วทีนี้เราจะต้องเตรียมนะครับ เตรียมอะไร ก็ต้องเตรียมไอตัว Training Area ไว้นะครับ Training Area เดี๋ยวขอตรงนี้ก่อนอ่าเห็นชัด ไม่ค่อยชัดนะนะครับ เอางี้ เอางี้ เปลี่ยน โอเค Training Area ต่างๆ แล้ว Training Area เนี่ย มันเราโชว์ Label โชว์ Label อ่า โชว์ Label ขึ้นมานะครับ Training Area เนี่ยนะครับ ที่ผมเลือกมาเนี่ย มันมีทั้ง Bare Soil Paddy Water อะไรพวกเนี้ยนะครับ ที่นั่งดิจิไตลแล้วก็แปลด้วยการผสมสีแบบต่างๆ เพื่อที่จะให้ช่วยในการแปลภาพนะอันนี้มันก็จะต้องเป็นอยู่ใน Remote Sensing เบื้องต้นนะครับ ที่นิสิตจะต้องผ่านมาละ อันนี้ผม assume ว่าผ่านมาเรียบร้อย ถ้ายังไม่ผ่านกลับไปที่คลิปวิดีโอผมแล้วก็ทำการเรียนได้นะครับ อันนี้แนะนำเบื้องต้น ทีนี้เราจะต้องเปิดข้อมูลพวกนี้เข้าไปใน Python นะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับเวกเตอร์เลยที่ผ่านมาคลิปที่ผ่านมานะ ที่ผ่านมาเราเรียนเรื่อง raster แต่ทีเนี้ยไอตัวเวกเตอร์เป็นตัวสำคัญที่จะทำคอย mark raster mark raster ในบริเวณคลาสต่างๆ ที่เราได้ดิจิทัลไว้เรามาดูกันว่าเวกเตอร์มันมีเรื่องอะไรที่มันจะต้องเรียนใน Python นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่สนุกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าใครชอบแนวเวกเตอร์ แต่อันนี้เราจะพูดเวกเตอร์ที่จะเอาไปใช้ใน raster นะครับ เราจะไม่พูด vector analysis จี เอส analysis อันนี้ผมจะไม่พูดว่าไม่ได้เกี่ยวกับ playlist ตัวนี้นะนี้เรามาพูดถึงเวกเตอร์เชิงพื้นที่ใน Python นะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวทำตรงนี้ไว้ให้เราสามารถมีลิงก์ต่างๆเนี่ยโอ้ไว้ comprehensive มากนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีพิมพ์ตกหล่นอะไรพวกนี้อยู่ช่างมันนะครับ นี้เราลองมาดูนะครับใน Python เขาก็มีไลบรารีต่างๆ ที่สนับสนุนข้อมูลเวกเตอร์ จี ไอ เอส อยู่นะครับซึ่งเหล่านั้นน่ะไอ้ไลบรารีเหล่านั้นน่ะนะครับสามารถที่จะจัดการได้หลายๆแบบ แล้วก็ทีนี้เราจะได้มาเรียนรู้กันนะครับว่ามีไลบรารีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับในการจัดการเวกเตอร์นะครับ มี Shapely Shapely อันแรกเลยก็คือ Shapely เนี่ยพอมันกดดับเบิลคลิกแล้วมันก็จะกลายเป็นแก้ไขเนี่ยไอตัว Shapely อันแรกเนี่ยใช้ในการทำการวิเคราะห์เชิงพื้นที่ใน Python ได้นะครับเช่นการสร้าง buffer union intersect centroid อะไรพวกนี้นะครับ geometric operation เนี่ยได้นะครับ โดยที่ไอตัว Shapely เนี่ยพัฒนามาจาก library ที่ชื่อว่า GEOS ตรงนี้นะครับซึ่ง GEOS ตัวเนี้ยเป็นตัวละตัวสำคัญเลย engine ที่สำคัญในวงการ จี เอส เลยนะ ซึ่ง จี ดี แอล กับ โอ จี อาร์ เนี่ยก็เอาไปพัฒนาเอา GEOS เนี่ยไปพัฒนาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู Shapely กันนะ Shapely เนี่ยถ้าเข้าไปในเว็บไซต์ของเขานะครับ มันก็จะมีการสอนนะครับในรายละเอียดเลยว่า Shapely เนี่ยเป็น tutorial มันทำอะไรได้บ้างนะครับ เวลาเราจะสร้าง line string ขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องมีจุด coordinate ของแต่ละ node vertex พวกนี้ไว้ใช่ไหมครับ เราจะต้องมีจุดเริ่มต้นที่จุดก่อนเราถึงจะได้ลายอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าการสร้างจุดพวกนี้สร้างยังไงก็ต้องมี coordinate ในการสร้าง เดี๋ยวเราจะมาสร้างกันนะครับ โดยใช้ Shapely ตรงนี้นะครับ นี่ polygon นะครับ สร้างยังไงนะครับใน Shapely นอกจากนั้นปุ๊บมันยังมีในเรื่องของอการวิเคราะห์นะครับ เราจะ union กันก็ได้นะครับทำการ intersect หา intersect ก็ได้ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐานหรือว่าจะ dilation นะครับ erosion อันนี้เราจะพูดในรายละเอียดกันนะครับ อันนี้คือ Shapley นะทำการวิเคราะห์ใน จี เอส ได้หมด GEOS นะครับ อาจจะพูดนิดนึงว่า เอ๊ะทำไมอาจารย์ต้องมาอธิบายพวกนี้นะตรงนี้เป็นพื้นฐานที่ดีในการเชื่อมโยงกับพวก โปรแกรม จี เอส นะครับ เพราะว่าเขาใช้ library ต่างๆเนี่ย มันจะมี library core หลักของมันนะครับ ในการพัฒนาซอฟต์แวร์ เพราะนี้ถ้าเราเข้าใจตรงเนี้ย เราจะเข้าใจโครงสร้างแล้วไม่กลัวมัน เวลาเราไปฟังที่อื่นมาเนี่ย เราจะได้รู้ว่า อ๋อ มัน มันมาลากมันเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค Fiona นะครับ Fiona นี่ Fiona เนี่ย ถ้า search ดูนะครับ คลิกขวา search ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ก็จะกลายเป็นเนี่ยนะครับไอ้เนี่ย Fiona เนี่ยยักษ์เขียว เนี่ยไอตัวเนี้ยอ่า นะแต่ ชื่อมันคือตรงนี้ แต่ว่ามันเป็น library ในการจัดการข้อมูล ภูมิสารสนเทศในภาษา Python นะครับ ซึ่ง พัฒนามาจาก โอ จี อาร์ ก็คือเก่งในเรื่อง เวกเตอร์เหมือนกันนะครับ เราก็จะมาพูดถึงตรงนี้นะครับ จนสุดท้ายเนี่ยเราจะไปพูดถึง GeoPandas เนี่ยครับ GeoPandas เนี่ยก็คือรวมข้อดี ของไอ้พวก Shapley Fiona เนี่ย ได้ GeoPandas แต่เราก็ต้องเข้าใจว่า Shapley กับ Fiona มันทำงานยังไงก่อน ก่อนจะไปใช้ GeoPandas คือในระบบ Open Source เนี่ยนะครับ Open Source Software เนี่ยเขาจะใช้ การพัฒนากันต่อ ก็คืออย่างเช่นว่าทำอันนี้เสร็จปุ๊บก็อัพขึ้นไปแล้วใครจะเอาไปพัฒนาต่อก็ได้ ก็จะกลายเป็น library ของตัวเองที่มันดีขึ้นมา หรือว่ามันเฉพาะทางขึ้นมาในงานของตนเองนะครับ โอเค Descartes อันนี้ อ่านเสียงยังไงครับ น่าจะเป็นชาวฝรั่งเศสที่เก่งในเรื่องของ แผนที่นะครับ เป็นนัก cartography ด้วยนะครับนักเก่งทางด้าน geometry algebra คนนี้นะครับ เป็น French philosopher เมื่อก่อนก็คนปราชญ์ก็เก่งหลาย ๆ เรื่องนะฮะ นี่อย่างนี้ คนนี้ เอาชื่อคนนี้มาตั้งเป็น library เลยนะครับ เป็นนัก mathematician นักคณิตศาสตร์ เป็นพวกเก่งเรื่องการคำนวณ geometry อันเนี้ยนะเราก็เคยได้ยินชื่อกันมาอยู่ เขาก็เอามาเป็น library ที่พอดข้อมูล คำนวณทางคณิตศาสตร์เนี่ยเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู ในลิงก์ของไอตัวนี้ดู เขาบอกว่าเป็น library เล็กๆ ที่สามารถจัดการข้อมูล เชิงภูมิสารสนเทศเนี่ยได้ดีนะครับ โอเค ไอตัวพระเอกจะบอกว่าตัวพระเอกตัวเด่นอะ GeoPandas เนี่ยคือตัวนี้นะครับ GeoPandas เนี่ยมันพัฒนามาให้สามารถที่จะใช้ข้อมูลทั้งเรื่องของเวกเตอร์แล้วก็เรื่องของมูลฐานข้อมูลได้พวก attribute เนี่ยนะครับ attribute เนี่ยมันเอาข้อดีของ Pandas มานะครับ ถ้าใครนิสิตอาจจะยังถ้าเป็นนิสิตปริญญาตรีภูมิศาสตร์อาจจะยังไม่คุ้นเคย เพราะว่าไม่ได้เรียนพวก Data Science Data Science เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราคิดก็คือ Excel ตาราง Excel เนี่ยมันก็จะเป็นช่องตารางใช่ไหมครับไอ้ Pandas นี่เก่งมาก ทีนี้อาจารย์ประเสริฐ ซี บี เอส เนี่ยมีสอนนะครับ มีสอนในเรื่องของ Pandas ผมก็ไปเรียนมา Data Science ก็ก็เรียนของอาจารย์ใน YouTube นะครับใน YouTube ด้านล่างเนี่ยมีลิงก์บอกอทีนี้ GeoPandas เนี่ยเก่งในเรื่องของอตารางข้อมูลตารางข้อมูลแผนที่การวิเคราะห์อะไรพวกนี้นะครับ มันจะสามารถที่จะทำการวิเคราะห์ได้ได้ดีนะครับนี่มันเปิดไปที่เดี๋ยวเปิดไปตรงนี้โอเค นี่ GeoPandas สามารถเข้าไปดูดูได้นะครับ ดูว่า GeoPandas เนี่ย getting started ลงโปรแกรมยังไง user guide intro อ่ะเราเอา intro นี่ผมแนะนำไปด้วยนะครับ ก็คือมันจะมีคล้ายๆ tutorial ให้เราเล่นเลยนะครับ แล้วก็ดึงข้อมูลมาเปิดข้อมูล อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยถ้าเราไปเล่นของอาจารย์ประเสริฐ ซี บี เอส นะครับ เราจะมาต่อในเรื่องของ GeoPandas ได้ไม่ยากนะครับ อันนี้เพราะผมไปเรียนมาแล้ว แล้วผมมาเล่นกับ GeoPandas ผมก็สามารถที่จะเข้าใจในเบื้องต้นของ GeoPandas ได้ แต่ไม่เก่งนะครับ ไม่ไม่มีความเชี่ยวชาญอะไรทางด้านนี้มากนักนะครับ ในของ GeoPandas เนี่ย แต่แนะนำได้ แล้วก็พอจะเข้าใจของมันนะครับ โครงสร้างอะไรของมัน Folium เนี่ย อันนี้ก็เป็นในเรื่องของเว็บละ อันนี้ก็ไม่ใช่ความถนัดผมละ แต่ว่าเราเราอยู่ใน Python เราสามารถที่จะใช้ library ตัวนี้นะครับ ในการจัดการทำแผนที่ออนไลน์ได้ แม้ว่าเราจะไม่ไม่เก่งเรื่อง Java อะไรมากนัก หรือ เอช ที เอ็ม แอล อะไรเงี้ยนะครับ โอเค Folium นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะ ทีนี้ผมจะพูดในส่วนของแนะนำอันนี้ลิงก์ไว้นะครับ แนะนำองค์ความรู้ มันจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวกับ Open Source นะครับ Free and Open Source Software นี่นะครับ ที่เกี่ยวกับ Geoinformatics พวกนี้อยู่นะแล้วทีนี้ขอแนะนำว่าเออมันมี library ตัวเด่นๆ ก็คือ G D L slash ogr จริงๆมันมีหลายอันแหละ แต่เนี้ยคือมันเกี่ยวกับผม เกี่ยวกับเรื่องของ raster กับ vector เนี่ย อันเนี้ยแล้วเขามี wrapper ในส่วนของ Python ด้วย ทีนี้คนเนี้ยคือคนที่สร้างคนหลักเป็นตัวหลักในการพัฒนา จี ดี แอล กับ โอ จี อาร์ นะฮะเพิ่งครบรอบ ยี่สิบ ปีมาเนี่ยนะ สองสาม ปีก่อน แล้วทีนี้เขาก็มี GitHub ด้วยนะครับ Frank อ่านว่าอะไร วอวอมวอร์เมอร์ดัมนะครับ คนเนี้ยนะ คนนี้เก่งเก่งมากนะครับ แล้วก็มี GitHub ของตัวเองนะก็เข้าไปดูได้นะครับ แต่เขาไม่ค่อยอัปเดตมั้งผมเห็นนั่นก็มีอยู่มีอยู่แต่ไม่มากนะครับ แต่มี จี ดี แอล มีอะไรพวกเนี้ยนะครับเขาแบบ ตรงนี้แล้ว ตรงนี้ก็ยังมี tutorial นะครับ Boston จี เอส เนี่ย โอ้นี่ tutorial แม้ว่ามันจะเก่าไปหน่อยนะว่ามันสามารถที่จะเข้าไปดูได้ ใครจะ Quick จี เอส Quick Guide เนี่ยทาง Post จี เอส เนี่ยไอ้พวก Spatial Database เนี่ย อันนี้เข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็ไปเรียนรู้ของเขาได้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ Open Street Map Open Layer นะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานใครจะไปทางเว็บนะครับอ่า Front End อะไรพวกนั้นนะนะลองลองไปดูตรงนี้ดูแล้วก็นะถ้ามีนิสิตสนใจเนี่ยก็ผมก็แนะนำตรงนี้ก่อนได้ อาจจะมีแหล่งอื่นนะครับที่มันดีกว่านี้อันเนี้ยผมผมว่าผมหาเจอของคนนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ลองไปถามอาจารย์ของภูมิศาสตร์มนอย่างอาจารย์สิทธิชัยเนี่ยเก่งในเรื่องของเว็บ จี เอส แล้วอาจารย์กัปปนาทเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแนวทางด้านนี้อันนี้ไม่ใช่แนวผมละ โอเค แล้วก็หน่วยงานนะครับ Open Geospatial Consortium หรือ โอ จี ซี เนี่ย อันเนี้ยนะครับ เป็นหน่วยงานองค์กรอาสาสมัครนะครับ ที่มีพวกเซียนทั้งหลายในระดับนานาชาตินะครับ เขาร่วมมือกัน แล้วก็วางมาตรฐานข้อมูลทางด้านภูมิสารสนเทศนะรวมไปถึง service ต่างๆนะครับ เซนเซอร์เว็บ Internet of Things โอ้ตรงนี้มันไปไกลมากเลยนะ โอ จี ซี จี เอส อะไรพวกเนี้ยมันมี framework กรอบให้ เพราะว่าต่างคนต่างทำเนี่ยมันก็ไม่มีมาตรฐานนะนี่เขาก็รวมตัวกันมีมาตรฐานมี standard อยู่นะครับ โอ จี ซี Standard นะอ่าเราไปดู Architecture โอ จี ซี Standard ผมเข้ามาตรงเนี้ยโอ้มันมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะ สาม ดี Tile มีเขามีอบรมมีอะไรด้วยนะครับ เราสามารถเข้าไปดูได้ไอหน่วยงาน โอ จี ซี เนี่ย City จี เอ็ม แอล เนี่ย City JSON โอ้ยังมีอีกหลายเรื่องที่ทางด้านภูมิสารสนเทศเราเนี่ยนักภูมิศาสตร์ที่จะเอาภูมิสารสนเทศมาพัฒนาความรู้ภูมิศาสตร์เนี่ยยังสามารถทำอะไรได้อีกเยอะนะครับถ้าเราเข้ามาดู Standard ถ้ามันมี Standard เนี่ย Indoor Mapping Data Format เนี่ยนะครับ อ่า Geo เอ พี ไอ มาตรฐานการทำ เอ พี ไอ ฮะ อ่าอย่างที่ iBit ก็มี เอ พี ไอ ของตัวเองอย่างเงี้ยนะครับ บริษัท iBit บริษัทพี่พี่ประสงค์นะครับอ่านี่ก็เป็นพี่ที่เคารพกันอยู่ ผมเคารพท่านนะครับ เป็นรุ่นพี่ผมอ่าทีนี้ก็มี Standard Architecture Diagram อันนี้ก็เราก็ดูดูได้ว่าโอ้อย่างกับ Service and เอ พี ไอ ตรงนี้ก็เป็น ดับเบิลยู เอ็ม เอส ดับเบิลยู เอฟ เอส ดับเบิลยู พี เอส เนี่ยนะครับ แล้วก็พวก Data Model ต่างๆเนี่ย อันนี้ครับเขาก็ทำมาตรฐาน แลส เนี่ย อันนี้ LiDAR พวก เค เอ็ม แอล นี่เก่าไปละ City จี เอ็ม แอล นะครับ พวก Smart City อะไรพวกเนี้ย Symbology Encoding Sensor เอาอันนี้ตัวแดงนี่มามาเลย อันนี้นี่ฮอตเลยมีงานประชุมสัมมนาเนี่ย เรื่องทางด้าน Spatial Sensor อ่า Spatial ไอ โอ ที นะครับ ที่ผมดูที่เยอรมันเนี่ย โอ้มีมีตรงนี้เลยนะครับ ยังทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะ เอามาเรียนรู้ทางด้านภูมิสารสนเทศเนี่ย เราก็ไปพัฒนาวงการภูมิศาสตร์ ในความรู้หลาย ๆ แขนงวิชาที่เรามีอยู่นะครับ บูรณาการได้ตรงนี้ โอเค พอมาถึงตรงนี้ มันก็เราสามารถติดตาม webinar โอ จี ซี ได้จากตรงนี้นะครับ ผมเข้าไปดูตัวนี้นะครับ ลิงก์ตรงนี้ขอแนะนำเลยแล้วกันนิสิตอันนี้ถ้าผมจะเอาให้นิสิตปริญญาโทดู หรือว่าปริญญาตรีดูเนี่ย ก็จะมีพวกอีเวนต์ต่างๆนะครับ ที่เขาแนะนำเนี่ย สามารถ register ได้ แต่ตอนนี้ช่วงนี้มันโควิด มันก็เป็นเว็บอ่าเป็น webinar virtual event เนี่ยดีมีประโยชน์ เราจะได้ get ความรู้ up to date เราได้นะครับ อันนี้มันต้องภาษาอังกฤษเนาะนิสิตก็ต้องเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ไปด้วย โอเค ทีนี้มันมีหน่วยงาน Open Source Geospatial Foundation หรือ โอ เอส จี โอ เนี่ย โอ จี ซี ทำมาตรฐานนะครับ แล้วก็มีบทบาทระดับนานาชาติ โอ เอส จี โอ เนี่ยก็เป็นหน่วยงานไม่หวังผลกำไรนะครับ ก็มีโอ้พวกเซียนทั้งหลายเนี่ยนะครับ แล้วก็หน่วยงานบริษัทบริษัทเนี่ยก็เข้ามาที่เขาใช้ Open Source เนี่ยในการทำธุรกิจเขาหรือว่าในหน่วยงาน Academic University อย่างกับที่ภูมิศาสตร์ม.นเรศวรเนี่ยเราก็พยายามที่จะใช้ซอฟต์แวร์ Open Source ให้มากที่สุดนะครับ ก็มันจะสามารถที่จะกระตุ้นวงการแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ฟรีอย่างเงี้ยเผยแพร่กันได้อย่างเงี้ยนะครับอ๋อก็แต่ซอฟต์แวร์ทางด้าน commercial เราก็ยังใช้อยู่นะครับ ก็มีซื้อ license มานะครับ โอเค หน่วยงาน โอ เอส จี โอ เนี่ยไม่หวังผลกำไรนะครับ แล้วก็จะ มีเว็บไซต์ก็คือตรงนี้ลองเข้าไปดูแล้ว หน่วยงานเนี้ย มี การประชุม conference นะครับนานาชาติที่ดี อย่างหนึ่งนะที่ก็คือ ฟอร์ โฟร์ จี เนี่ยมีการจัดประชุมทุกปีนะครับเข้าไปดูตรงลิงก์นี้ได้แต่ระงับมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ที่แคนาดานะเขาระงับนะครับเพราะว่ามันเริ่มมีโควิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ หน่วยงาน ตรงนี้อันนี้เป็นระดับนานาชาติ โอ เอส จี โอ นะครับมี ฟอร์ โฟร์ จี ที่เขาจัดระดับนานาชาติทีนี้ เอ่อ โอ เอส จี โอ Thailand เนี่ยเราก็มีนะครับมี การจัด ฟอร์ โฟร์ จี in Thailand แล้วขึ้นสองครั้ง เอ ไอ ที ครั้งหนึ่งที่จุฬาครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จากนั้นก็โควิดก็เลยไม่ได้จัดนะซึ่งเป็นงานประชุมที่ดีมากแล้วก็คนเข้าก็ได้อัปเดตความรู้นะครับมีบริษัทมามีมหาลัยมานักวิจัยมาให้อบรมแล้วผมก็ไปอบรมด้วยแต่ตอนนั้นยัง ยังเป็น มือใหม่ในวงการอยู่นะแต่ว่าก็ทำวิจัยมาละนะครับแต่ว่าในเรื่องของวงการ Open Source อะไรพวกเนี้ย แต่ผมก็ใช้ Open Source มาตลอดนะครับ อ่าแล้วเราก็เข้าไปดูนะครับก็มีคนเก่งๆในเมืองไทยเยอะเลยนะครับเราก็ได้เรียนรู้จากคนเหล่านั้นแลกเปลี่ยนกัน ทีนี้สิ่งที่นิสิตต้องมีพื้นฐานมาก่อนในแบบเรียน ศูนย์ศูนย์สี่ เนี่ยโค้ดเนี่ยนะครับ ผมอยาก บอกว่าเออมันก็มีหนึ่งก็คือมีลิงก์ จี เอส นะครับอันนี้เป็นภาษาอังกฤษ เข้าไปดูได้กดเข้าไปก็จะเป็นเนี่ยสอน จี เอส เลยนะครับบทแบบเรียนซึ่งถือว่าดีผมดูแล้ว มีคุณภาพนะครับเป็นภาษาอังกฤษเนาะภาษาไทยก็หาได้เยอะแยะนะครับ จี เอส เดี๋ยวนี้หน่วย หน่วยงานอะไรก็ใช้องค์กรอะไรก็ใช้หมดนะครับแต่ว่ามัน ในขั้นสูงเนี่ยมันก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ความรู้ด้านภาษา Python นะครับ ก็ลองดูของอาจารย์ประเสริฐนะครับ แล้วก็ของผม ดูแล้วก็ Pandas เนี่ยอาจารย์ประเสริฐนะครับแนะนำเลยก็จะมี ให้เรียนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับมาใน คลิปต่อไปนะครับ